พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาทรกิติคุณเชิญผ้าพระกฐินซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญไปถวายณ วัดสุทัศน์เทพวรารามกรุงเทพมหานคร วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาทรกิติคุณเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ณ วัดสุทัศน์เทพวรารามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ปัจจุบันมีพระพรหมวชิรมุนีเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์และสามเณรรวม เก้าสิบสอง รูป ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระศรีสักยมุนีและผ้าพระสุนทรีวานีแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์รัชกาลที่แปดซึ่งประดิษฐานอยู่ภายในพระวิหารหลวง วัดสุทัศน์เทพวรารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารเดิมชื่อว่าวัดมหาสุทธาวาสตั้งอยู่ใจกลางพระนครสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสามร้อยห้าสิบ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งแล้วเสร็จสมบูรณ์ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามและพระราชทานชื่อว่าวัดสุทัศน์เทพวรารามมีพระพุทธตรีโลกเชษฐ์พระพุทธรูปปางมารวิชัยเป็นพระประธานพระอุโบสถ จากนั้นเสด็จออกชานหน้าพระอุโบสถประทานพระวโรกาสให้ผู้มีจิตศรัทธาที่บริจาคเงินสนับสนุนวัดและสมทบมูลนิธิอัฐมราชานุสรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์เฝ้ารับของที่ระลึก วัดสุทัศน์เทพวรารามมีสถาปัตยกรรมผสมผสานกันระหว่างกรุงศรีอยุธยากับกรุงรัตนโกสินทร์มีปูชนียสถานสำคัญต่างๆอาทิสัตตมหาสถานที่จำลองสถานที่สำคัญเจ็ดแห่งหลังจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว พระวิหารคตหรือพระระเบียงคตสร้างล้อมรอบพระวิหารจำนวนสี่หลังเป็นวัดที่มีความงดงามและทรงคุณค่าทางศิลปวัฒนธรรมอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย